สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูพลอยในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องพุทธประวัติ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องพุทธประวัติ เราก็ไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะ
พุทธประวัติ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน สบายดีกันหรือเปล่าคะ วันนี้เป็นเช้าวันหยุดค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่พลอยกำลังจะไปไหนกับคุณตาแต่เช้ากันล่ะคะ เรามาดูกันสิคะ ว่าเช้าวันหยุดแบบนี้ พลอยจะไปทำอะไรกัน
สนใจรูปภาพพุทธประวัติหรือลูก
ค่ะคุณตา ทุกรูปเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยเหรอคะ
ใช่แล้วลูก หลวงตามาพอดีเลย เรากราบหลวงตากันก่อนนะ เจริญพร วันนี้มากันสองคนตาหลานด้วยโยม
ค่ะ วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่ไปทำธุระบ้านคุณลุงค่ะ พอดีคุณตาจะมาทำบุญที่วัด หนูเลยตามมาด้วยค่ะ
ดีแล้วล่ะโยม มันทำบุญทำกุศลตั้งแต่เด็ก แล้วกำลังคุยอะไรกับตาอยู่ล่ะลูก พอดีพลอยสนใจภาพพุทธประวัติที่ติดอยู่อะครับ ถ้าเช่นนั้นหลวงตาจะเล่าให้ฟังดีไหมล่ะโยม
ดีค่ะ
พุทธประวัติก็คือประวัติของพระพุทธเจ้า เริ่มตั้งแต่ประสูติหรือวันเกิดพระพุทธเจ้าเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ณ สวนลุมพินีวัน ดินแดนระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ ทรงพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา เมื่อมีพระชนมายุสิบหกพรรษา ทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงยโสธรา หรือพิมพา ต่อมามีพระโอรสหนึ่งพระองค์ มีพระนามว่าราหุล
เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสงค์ที่จะหาทางช่วยเหลือให้พระองค์พ้นทุกข์และให้ชาวโลกพ้นทุกข์ด้วย พระองค์จึงตัดสินใจที่จะออกผนวช เพื่อค้นหาทางดับทุกข์ เมื่อพระชนมายุได้ ยี่สิบเก้า พรรษา หลังจากที่ออกผนวชแล้ว พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญเพียร นั่นก็คือการทรมานร่างกาย เพื่อที่จะค้นหาวิธีที่ช่วยให้ตนเองและผู้อื่นพ้นทุกข์ พระองค์ใช้เวลานานถึง หก ปีจึงได้ตรัสรู้ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ซึ่งตรงกับวันที่พระองค์ประสูติ โดยทรงมีพระชนมายุ สามสิบห้า พรรษา
และหลังจากที่พระองค์ตรัสรู้แล้ว พระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จไปแสดงธรรมครั้งแรกที่เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ทำให้เกิดผู้บรรลุธรรมและเกิดพระภิกษุรูปแรกขึ้นในพระพุทธศาสนา คือท่านโกณฑัญญะ หลังจากที่พระองค์ได้ทรงสั่งสอนประชาชนเป็นเวลานานถึง สี่สิบห้า ปี พระองค์ก็ได้เสด็จปรินิพพานหรือวันสิ้นพระชนม์ของพระพุทธเจ้าที่เมืองกุสินาราในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เมื่อพระชนมายุได้แปดสิบพรรษาพอครบเจ็ดวันในวันรุ่งขึ้นก็มีการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระองค์ เป็นยังไงบ้างโยม พุทธประวัติของพระองค์พอเข้าใจภาพต่างๆมากขึ้นไหมลูก
ค่ะหลวงตา หนูจำได้ว่าพระพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และก็ปรินิพพาน วันเดียวกันเลยใช่ไหมคะคุณตา
ใช่แล้วลูก ตาจะสรุปให้ฟังอีกรอบก็แล้วกันนะ พระองค์มีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา ประสูติเมื่อวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก และทรงอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา ต่อมามีพระโอรสหนึ่งพระองค์ พระนามว่าราหุล และพระองค์ก็ได้ออกผนวชเพื่อค้นหาวิธีดับทุกข์ ต่อมาก็ได้ตรัสรู้และได้แสดงพระธรรมแก่ประชาชน จนเสด็จปรินิพพานซึ่งเป็นวันเดียวกันตามที่พลอยเข้าใจถูกต้องแล้วลูก นี่ก็สายแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้ว กราบลาหลวงตาก่อนนะลูก
ค่ะ
เจริญพร
เอาละค่ะน้องๆ พอจะทราบพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าโดยสังเขปกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ สำหรับครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราได้ชมคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะ เราก็มาเรียนรู้เรื่องพุทธประวัติกันเลยค่ะ พุทธประวัติคือประวัติของพระพุทธเจ้า นับตั้งแต่ประสูติจนกระทั่งปรินิพพาน การศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติจะทำให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับพุทธศาสนามากขึ้น เหตุการณ์ประสูติ พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา แห่งกรุงกบิลพัสดุ์ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติในวันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหก ใต้ต้นสาละ ณ ลุมพินีวัน และนี่คือภาพของเจ้าชายสิทธัตถะประสูติใต้ต้นสาละ ณ ลุมพินีวัน ซึ่งสวนลุมพินีวัน ปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศเนปาลค่ะ หลังจากเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้เจ็ดวัน พระมารดาก็สวรรคต พระเจ้าสุทโธทนะจึงให้พระนางประชาบดีโคตมี ผู้เป็นน้าดูแลเจ้าชายสืบต่อมา เมื่อเจริญวัย เจ้าชายได้รับการศึกษาเล่าเรียนจนจบการศึกษา เมื่อพระชนมายุได้สิบหกพรรษา ได้อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา หรือพระนางพิมพา และมีพระโอรสหนึ่งพระองค์ พระนามว่า ราหุล วันหนึ่งเจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จออกไปนอกเมืองและได้ทอดพระเนตรเห็น คนแก่ คนเจ็บ คนตาย ก็เกิดความสลดพระทัยและคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเห็นนักบวชรูปหนึ่ง ซึ่งมีกิริยาสงบเรียบร้อย ทรงเกิดความเลื่อมใส จึงตัดสินพระทัยออกผนวชเพื่อแสวงหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์ และนี่คือภาพที่เจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จทรงทอดพระเนตรเห็น คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และนักบวชค่ะ ต่อมาเป็นเหตุการณ์ตรัสรู้ เจ้าชายสิทธัตถะต้องตัดสินพระทัยจากพระนางยโสธราและพระโอรสที่ทรงรักยิ่งเพื่อเสด็จออกผนวช เมื่อใกล้ถึงฝั่งแม่น้ำอโนมาจึงทรงผนวช และนี่คือภาพที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงผนวชใกล้ฝั่งแม่น้ำอโนมา หลังจากที่ทรงผนวชแล้ว พระองค์แสวงหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์ โดยการทรมานร่างกายจนซูบผอม แต่ก็ไม่พบทางแห่งการพ้นทุกข์ จึงทรงเปลี่ยนวิธีเป็นการบำเพ็ญเพียรทางจิต โดยการนั่งสมาธิให้จิตใจสงบ เมื่อพระชนมายุครบ สามสิบห้า พรรษา ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก จึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคืนนั้น และนี่คือภาพของพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ณ ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ เมื่อตรัสรู้แล้ว พระองค์ได้เสด็จไปที่อิสิปตนมฤคทายวัน เพื่อแสดงธรรมครั้งแรกให้แก่ปัญจวัคคีย์ โกณฑัญญะ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ได้ขออุปสมบทเป็นพระภิกษุ ในวันนี้จึงมีพระรัตนตรัยครบสามประการคือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ต่อมาเป็นเหตุการณ์ปรินิพพาน เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นเวลา สี่สิบห้า ปี มีพุทธสาวกเป็นจำนวนมาก พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน ขณะพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ที่ใต้ต้นสาละ ณ เมืองกุสินารา ประเทศอินเดีย ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก และนี่คือภาพของพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานใต้ต้นสาละ ณ เมืองกุสินารา จากการที่เราได้เรียนรู้เรื่องพุทธประวัติกันไปแล้วนะคะ เราก็สามารถสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ค่ะ พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ ประสูติในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ได้อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา หรือพระนางพิมพา และมีพระโอรสหนึ่งพระองค์พระนามว่าราหุล ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะตัดสินพระทัยเสด็จออกผนวช และใช้วิธีบำเพ็ญเพียรทางจิต จนตรัสรู้ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นเวลา สี่สิบห้า ปี และเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ขณะพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก หลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้เรื่องพุทธประวัติกันไปแล้วนะคะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ หลังจากที่นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปหน้าที่เจ็ดในข้อที่สามใหญ่ค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างของแผนภาพความคิดให้สัมพันธ์กัน คำที่กำหนดให้มีดังนี้ค่ะ เจ้าชายสิทธัตถะ พระนางสิริมหามายา เจ้าชายราหุล ซึ่งพระเจ้าสุทโธทนะเป็นใครคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ พระเจ้าสุทโธทนะนะคะ เป็นพระบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ส่วนพระมารดาของเจ้าชายสิทธัตถะคือใครคะ ใช่แล้วค่ะ พระนางสิริมหามายา เป็นพระมารดาของเจ้าชายสิทธัตถะ นักเรียนก็นำคำว่าพระนางสิริมหามายามาเติมลงในช่องว่างช่องแรกนะคะ ที่เหลืออีกสองช่อง นักเรียนลองนำไปฝึกทำดูนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยนะคะ นักเรียนก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหนังสือเรียนวิชาพระพุทธศาสนา หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องพุทธประวัติในหน้าที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดค่ะ หลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่ากรณีที่นักเรียนไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดจะทำอย่างไร กรณีที่นักเรียนไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนสามารถเขียนลงในกระดาษรายงาน กระดาษ เอ สี่ กระดาษสมุดหรือกระดาษอื่นๆได้เลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้ครูพลอยก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ